เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บายซิโก้สตาร์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราข่าวบอลชายวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับฟุตบอล รวยซะอย่างแผน สิบ ปีบอลซาอุต้องไม่โดนต้อน โดยกันที่ซาอุดิอาระเบียเดินหน้าวางแผนโครงสร้างนะฮะระบบฟุตบอลของตนเองอย่างจริงจังหลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด รอบสุดท้ายที่รัสเซียนั้นไม่ประสบความสำเร็จตกรอบแรกโดยการพ่ายรัสเซียไป ศูนย์ต่อห้า แพ้อุรุกวัยไป ศูนย์ต่อหนึ่ง และก็ชนะอียิปต์ไป สองต่อหนึ่ง โดยเป้าหมายก่อนหน้านั้นก็คือการพาทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เรื่องนี้จึงกลายเป็นการบ้านที่ซาอุดิอาระเบียนั้นได้เก็บรายละเอียดนะฮะและก็เดินหน้าแก้ไขทันทีเพื่อสร้างความหวังให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ล่าสุดได้เปิดตัวโปรเจกต์นะฮะ มัดสปอร์ตอะคาเดมี่เพื่อยกระดับศักยภาพเยาวชนในประเทศให้เกิดความเก่งกาจและมุ่งหน้าสู่ความเป็นเลิศในเส้นทางลูกหนังอาชีพโดยอับดุลราบินไฟซาล ประธานโมฮัมหมัดสปอร์ตอะคาเดมี่นะฮะออกมา เผยถึงโครงการนี้ว่าซาอุดิอาระเบียมีนักเรียนมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนในโรงเรียนประถมที่มีส่วนร่วมในการเล่นกีฬาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่ความสามารถของพวกเขายังไม่รับการยอมรับจนกว่าจะอายุครบ สิบสี่ ปีหากไม่สร้างตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะคงเป็นเรื่องที่ยากทุกอย่างคือเรื่องของการเชื่อมต่อเข้ากับสู่ระบบอาชีพนั่นเอง โดยมหมัดสปอร์ตอะคาเดมี่นั้นจะเป็นสถาบันการศึกษาแห่งใหม่มีเป้าหมายชัดเจนภายใต้เงื่อนไขของแผนยุทธศาสตร์ Saudi Vision สองพันสามสิบ สถาบันการกีฬาแห่งนี้จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยมีศูนย์กลางในริยาดสถาบันดังกล่าวนะฮะจะช่วยปั้นความสำเร็จให้กับซาอุดีอาระเบียในอนาคตไม่ใช่แค่ฟุตบอลกีฬาประเภทอื่นจะมีผลผลิตเกิดขึ้นมากมายกว่า หนึ่งหมื่น คนในกลุ่มนี้จะถูกจับตาดูเป็นพิเศษจากนั้นเยาวชนที่ได้รับการคัดเลือกจะได้เข้าร่วม Talent Discovery สำหรับในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายซาอุดิอาระเบียผ่านเข้าไปชิงชัยถึง ห้า ครั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะผมสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็เจอกันฝรั่งเศสในปี สองพันสอง ก็เป็นของญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้และปี สองพันหก ก็อยู่ที่เยอรมันและปี สองพันสิบแปด ล่าสุดก็ไปที่ประเทศรัสเซียโดยผลงานดีสุดของทีมชาติซาอุดิอาระเบียนั้นคือการผ่านเข้าไปเล่นถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นักเตะชื่อดังยุคนั้นก็คือซาอิดโอไวรันซามีอัลจาบาด มาเจตอับดุลราผลงานรอบแรกแพ้ฮอลแลนด์ไป หนึ่งต่อสอง ชนะโมร็อกโกไป สองต่อหนึ่ง และก็ชนะเบลเยียมไป หนึ่งต่อศูนย์ รอบหกทีมสุดท้ายแพ้สวีเดนไป หนึ่งต่อสาม เป็นว่างานนี้นะผมซาอุดิอาระเบียนะฮะรวยซะอย่างก็เลยวางแผนล่วงหน้าไว้ไกลกันเลยนะครับผมถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียวก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรครับ วรัข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เปิดสถิติโกอุ้ม ฟอร์มเจ๋งยามซดซานเฟรเช่ฮิโรชิมา สี่ นัดกับอีก สอง สโมสร โดยควันหลงจากจากแชมป์เก่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะฮะ ต้นสังกัดของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน เปิดบ้านเอาชนะซานเฟรเช่ฮิโรชิมาไป สามต่อหนึ่ง ในศึกเจลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ สิบสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเกมดังกล่าวแบ็กซ้ายทีมชาติไทยวัย สามสิบ ปีคนนี้ สามารถทำแอสซิสต์ ลูกแรกนะผมในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ได้สำเร็จ หลังถวายพานเปิดบอลโค้งๆจากริมเส้นฝั่งซ้าย เข้าไปในกรอบเขตโทษนะฮะ เข้าหัวของจูเนียร์ซันโตส ขึ้นมงจ่อๆส่งบอลเข้าสู่ตรงตะข่าย ให้กับทีมออกนำไป สองต่อหนึ่ง ในทีที่ หกสิบ นะฮะ ก่อนจะจบเกมเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง นั่นเอง อย่างไรก็ตามมีสิ่งที่น่าสนใจของธีราทรบุญมาทัน นั่นคือยามที่เจ้าตัวลงสนามช่วยต้นสังกัดพบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาตลอดสี่นัดที่ผ่านมาบนแดนอาทิตย์ไทย ทีมของเจ้าอุ้มชนะได้ถึง สาม นัด และก็เสมอเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้น แถมเจ้าอุ้มมีสถิติที่ดีจริงๆนะฮะโดยลงสนามครบ สี่ นัด สามร้อยหกสิบ นาทีกดประตูใส่ซานเฟรเช่ไปหนึ่งลูก และทำแอสซิสต์ไปได้หนึ่งลูก โดยเริ่มด้วยเกมเจลีก สองพันสิบแปด เลกที่สองนะฮะ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ในสีเสื้อของทางวิสเซลโกเบ โดยเกมนี้เจ้าตัวสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนั้นตัดเกรดฟอร์มแข้งของเขาอยู่ที่ หกจุดห้า คะแนน หมายต้นสังกัดจะทำได้เพียงแค่เปิดบ้านยันเสมอซานเฟรเช่ไปหนึ่งต่อหนึ่งก็ตาม ฉะนั้นในเจลีก สองพันสิบเก้า เลกแรกนะฮะ วันที่ สาม พฤษภาคม หลังจากที่ย้ายทีมมาอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ก็ยังช่วยทีมบุกไปเอาชนะซานเฟรเช่ได้ถึงถิ่น หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของเทรุฮิโตะ นากากาวะ โดยสื่อญี่ปุ่นตัดเกรดให้เจ้าอุ้มนะฮะ หกจุดห้า คะแนนเหมือนกัน กระทั่งเจลีก สองพันสิบเก้า เลกที่สอง ในวันที่ สิบสี่ กันยายน เกมนี้ทางมารินอส เปิดบ้านเอาชนะซานเฟรเช่ไป สามต่อศูนย์ แต่ในประตูที่สองของเกม นาทีที่ แปดสิบเอ็ด นะฮะ เกิดขึ้นจากการวอลเล่ด้วยซ้ายสุดสวยของยอดแบ็กซ้ายทัพช้างศึก ซึ่งถือเป็นลูกสำคัญในช่วงท้ายครึ่งหลัง กระทั่งช่วยให้ทีมเก็บสามแต้มในบ้านได้นั่นเองครับ สำหรับเกมต่อไปของธีราทรนั้น แบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ทำศึกไทยดาร์บี้ต้องบุกไปเยือนคอนซาเลซัปโปโร ในวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ที่สนามซัปโปโรโดม เวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ อ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็ทางเจ้าอุ้มนะผมธีราทรบุญมาทันของเรา มีแข่งกันอีกทีในวันที่ ยี่สิบหก ที่ถึงนี้นะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรแชมป์เก่าของพวกเรา เราข่าวต่อมากันดีก่อนครับ วัดใจกันสักหน่อยค้างคาวไฟปะทะบาโจ้พ่อสมศักดิ์เอายังไงกับลูกโจ้คนนี้ดีล่ะ โดยงานนี้งานนี้สาวกค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี นะฮะต้องมาวัดใจกันแล้วล่ะครับว่าผู้บริหารทีมแห่งรังเหย้าทุ่งทะเลหลวงโดยเฉพาะอย่างดรเป้าดรอนงวรรณเทพสุทินประธานสโมสรรวมถึงที่ปรึกษาสโมสรอย่างพระท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมผู้มาเป็นสามีและก็อดีตประธานสโมสรซึ่งทั้งคู่ถือเป็นคีย์แมนคนสำคัญของทางสุโขทัย เอฟ ซี นั้นจะตัดสินใจกับอนาคตของนักเตะที่เป็นเหมือนเทพเจ้าของพลพรรคค้างคาวไฟอย่างจอห์นบาโจแข้งเล็กดีรถโตแนวรุกตัวจี๊ดอย่างไรคนนี้ดีโดยสัญญาของจอห์นบาโจคนนี้จะหมดลงในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้แน่นอนว่าการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบ หรือไทยลีกครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะผมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะยังไม่จบอย่างแน่นอนนะฮะกับสัญญาที่เหลืออยู่ของนักเตะชาวมาดากัสการ์ผู้นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าบาโจเองจะตกเป็นเป้าสายตาของหลายๆทีมที่อยากจะได้ตัวเขาเข้าไปร่วมทัพด้วยนะฮะถึงขนาดทีมเองก็เคยออกข่าวฮือฮามาแล้วว่าทีมไหนสนใจให้เอาเงินมาซื้อเป็นเงินมหาศาลกันเลยทีเดียว ล่าสุดทางเว็บไซต์ค่าตัวนักเตะอย่างนะผม ดับเบิลยู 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 ดอท ทรานสเฟอร์มาร์เก็ต ดอท คอม ได้ระบุเอาไว้ว่าค่าตัวของจอห์นบาโจนั้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ยูโร หรือประมาณราวนะผม สิบสาม ล้านกว่าบาทนะฮะซึ่งเงินจำนวนที่ว่านั้นบวกค่าเพิ่มนิดหน่อยบวกลบไม่มากมายนักหลายทีมที่เป็นบิ๊กเนมเมืองไทยน่าจะได้สบายๆนะฮะถ้าคิดจะคว้าตัวหมอนี่นะผมไปทำเกมลากเลื้อยทำเกมรุกให้อร่อยจริงๆคงจะไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอน และเมื่อเดือนพฤษภาคมนะฮะปีที่ผ่านมาก็มีข่าวออกมาว่าทีมจะขายบาโจ้คนนี้แต่สุดท้ายก็มีการยืนยันจากคุณเขตพงศ์กุลนาถศิริผู้จัดการทีมว่าไม่ขายอย่างแน่นอนและแน่นอนว่าบาโจ้ก็อยู่กับทีมต่อมาจนถึงณวันนี้แต่อย่าลืมนะว่าในโลกลูกหนังนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะปัจจัยของคำว่าเงินที่มักจะไม่มีใครยอมปฏิเสธหากข้อเสนอนั้นดีแสนดี งานนี้ต้องมาวัดใจกันว่าสุโขทัยจะยังอยากให้บาโจ้นั้นอยู่ต่อกับทีมหรือไม่ แน่นอนว่าคงจะมีไม่กี่ทีมที่จะทำให้เขาได้นั่นเอง เอาเป็นว่ารอลุ้นกันแล้วกันนะฮะว่าจอห์นบาโจ้คนนี้จะอยู่กับทางสุโขทัย เอฟ ซี ต่อไปหรือเขาจะเลือกทางเองใหม่ให้กับตนเองนะฮะในฐานะนักเตะอาชีพที่แน่นอนกว่านะฮะผมซึ่งที่ไหนดีกว่าก็ต้องไปเพื่อความท้าทายใหม่และรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นหรือเขาอาจจะหลงรักสุโขทัยชนิดไม่ยอมจากไปไหนเหมือนอย่างที่ท่านสมศักดิ์เทพสุทินเคยบอกเอาไว้ว่าบาโจ้นั้นเหมือนลูกชายของเขาก็ได้ใครจะรู้งานนี้อีกไม่นานจะได้รู้กันนะฮะก่อนจะมาเป็นฮีโร่เนี่ยของสุโขทัยเนี่ยจอห์นบาโจ้เคยเล่นกับสี่ทีมมาก็คือนีอองซิก้าในปี สองพันแปด สตาร์แทมพาร์เนอร์ในปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบสาม คอนเดอร์เดียบาเซล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ โอบอย ปี สองพันสิบสี่ เคยติดทีมชาติมาดากัสการ์ แปด นัดทำได้ หนึ่ง ประตูสำหรับจอห์นบาโจ้คนนี้อยู่กับสุโขทัยนะครับมานับร่วมถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้เป็นระยะเวลาเข้าปีที่ หก แล้วโดยที่จอห์นบาโจ้มาอยู่กับทีมตั้งแต่ตอนดิวิชั่นหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบห้า นั่นเองส่วนผลงานการทำประตูของจอห์นบาโจ้ในการเล่นไทยลีกให้กับทางสุโขทัยนับจากปีแรกนะฮะที่ทีมค้างคาวไฟก้าวมาเล่นไทยลีกคนแรกในไทยลีกครั้งที่ ยี่สิบ เมื่อปี พศ สองพันสิบหก นะฮะหรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มีดังต่อไปนี้ ครั้งที่ ยี่สิบ ทำได้ ห้า ประตู ไทยลีกครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ทำได้นะครับผม เก้า ประตู ไทยลีกครั้งที่ ยี่สิบสอง ทำได้ แปด ประตู ไทยลีกครั้งที่ ยี่สิบสาม ทำได้ สิบ ประตู และไทยลีกครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะฮะทำได้นะผม สี่นัดแรกที่ผ่านมาเขาทำไปแล้ว สาม ประตูกันเลยทีเดียว โอ้โหนะครับผมเป็นว่างานนี้จอห์นบาโจ้คนนี้นะผมถือว่าไม่ธรรมดาจริงแต่ถ้ามีข่าวนะผมแบบนี้นะฮะก็มีโอกาสที่ทางบาโจ้นั้นอาจจะไม่อยู่สุโขทัยต่อไปก็เป็นได้นะครับต้องขึ้นอยู่กับว่าพ่อสมศักดิ์นั้นจะเอายังไงกับลูกโจ้คนนี้ดีต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับผมในฤดูกาลนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ